อื่นอยากให้ช่วยพูดถึงการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
งานวันนี้เป็นงานของ ซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดครับเป็นแบบ EP 1 ดูประมาณ 50-60% อย่างนี้ครับเป็นการเปิดตัวแบบอย่างเป็นทางการจริงๆของซีรีส์เรื่องนี้ฮะ ซึ่ง
ในฐานะผู้กำกับวันนี้แอบตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากตอนนี้คือคนเยอะมากแล้วก็แบบสื่อมาเยอะมากก็ตื่นเต้นมากแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วนะ
ค่ะพอจะบอกนิดนึงได้ไหมคะว่าใน EP แรกเนี่ยมันจะแบบมีอะไรน่าสนใจหรือว่ามันจะเป็นการเหมือนแบบ เฉลยทั้งหมดเลยไหมหรือว่าเป็นการแบบกล่าวเข้าเรื่องก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้ว EP แรกก็จะเป็นแนะนำตัวละครทุกตัวเพราะตัวละครเราแบบมีเยอะพอสมควรแล้วก็ จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็คิดว่า อยากให้ดู ใน EP แรกเพราะว่ามันเป็นวิธีการเล่าแบบจีนจริงๆบทมาจากเมืองจีนเพราะฉะนั้น วิธีการเล่าก็จะ เรียกว่าไม่คุ้นเคยแต่ก็ไม่ได้แปลกตาเพราะว่า คนไทยส่วนใหญ่ก็ดูซีรีส์จีนอยู่แล้วดู กำลังภายในดูอะไรต่างๆวันนี้ก็คือจะมีเซอร์ไพรส์มาให้ดู อย่างแน่นอนครับ
เห็นว่า
เรื่องนี้ดัดแปลงของจีนคือดัดแปลงมาจากนิยายจีนค่ะซึ่งนิยายจีนนะเรื่องนี้เขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุจีนมาก่อนแล้วก็มีกระแสมากในประเทศจีนคราวนี้ผู้จัดมาจากจีนค่ะซึ่งผู้จัดก็รู้สึกว่าเรื่องนี้อยากให้เอานำมาทำเป็นซีรีส์เพราะว่าประสบความสำเร็จจากละครวิทยุ ค่ะแล้วก็ วันนี้ก็จะได้ดู EP 1แล้ว
การถ่ายทำค่อนข้างยากไหมคะเพราะเห็นว่ามันจะต้องมีการเหมือนย้อนยุคไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การถ่ายทำโดนแบ่งออกเป็น2 part ฮะ part แรกคือเป็นกำลังภายในซึ่งกำลังภายในเนี่ยเราไปถ่ายที่ประเทศจีนเลย ได้ผู้ช่วย ได้ผู้กำกับจีนมาช่วยในการ จัดการ เรื่อง production ให้เลยเพราะฉะนั้นก็จะ ดูจีนมากซึ่งเพราะว่าจีนทำ ใช่ค่ะไปถ่ายทำที่จีนมาประมาณ10 วัน จะได้เป็นไงบ้างคะ
เรียกว่าที่จีนถือว่าเป็นการถ่ายทำที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอในฐานะนักแสดงครับ แล้วก็มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่างวัฒนธรรมต่างประเทศก็จะมีความไม่เหมือนกันครับ ผมก็ได้ประสบการณ์จากประเทศจีนค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันครับ
ผมก็อยากให้รอดู part จีนเหมือนกันครับ เพราะว่าที่จริง part จีนก็เหมือนเป็นพีเรียดจีน ซึ่งเราจะแต่งตัวแบบจีนกันทุกคนเลยครับก็จะเป็นพีเรียดจีนชุดจีนแบบหน้าผมแบบจีนผมยาวเงี้ยครับก็อยากให้รอดูครับก็จะมีข้อแตกต่างจากที่เราถ่ายที่ไทยครับ เพราะว่า เราเหมือนก็ได้ทำอะไรเหมือนที่ไม่เคยได้ทำเช่นแบบ ฮอเช่นแบบสู้กันอะไรพวกเนี้ยครับก็อยากให้ดูแบบซีนพวกนี้มากๆ
โดยเราเองก็มี
ใช่ครับ ใช่ใน character ของภาคของนิยายฝั่งจีนก็เป็นอีก character หนึ่งครับ ก็อยากให้คนดูเรื่องนี้ครับ เพราะว่าในเรื่องนี้มีทั้งภาคปัจจุบันแล้วก็ภาคในนิยายครับ มีหลาย character ครับ
อีกหนึ่งคู่ล่ะคะเป็นไงบ้างคะการทำงาน
เป็นไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกว่าได้เจออะไรสิ่งใหม่ ๆ เยอะเลยครับผม แล้วก็แบบได้เรียนรู้ด้วยครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกแหละครับเพราะว่าการที่เราทำงานที่จีนมันเป็นการที่เราไปเจออะไรใหม่ ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วเราก็ได้การเรียนรู้จากกองถ่ายที่จีนด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกประเพณีกับทางจีนกับทางไทยไม่เหมือนกัน ทีนี้เราต้องเรียนรู้ว่าประเพณีหรือว่าการแสดงของเขาอะเป็นยังไง เราต้องแบบเก็บตรงเนี้ยมาทำการบ้านนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยต้องรอดูในซีรีส์
ในส่วนของผู้กำกับค่ะเห็นว่ามีนักแสดงจีนมาร่วมแสดงด้วย อันนี้เป็นเขารับบทยังไงคะสำหรับนักแสดงจีนที่มาร่วม
อ๋อ นักแสดงจีนสองท่านนี้ฮะก็คือมารับบทแล้วก็พูดภาษาไทย เขาก็จะต้องฝึกภาษาไทย ซึ่งเขาก็จะอยู่ใน part จีนแล้วก็ part ไทยเหมือนกันสองคนนี้ก็คือจะมาเป็นเหล่าเพื่อนๆของสี่คนนี้สี่ไหมสี่แหละห้าหก
ใช่
ก็เยอะเลย
ใช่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 
อ่า <laughs> Introduce yourself. Introduce yourself.
Hello everyone, my name is Dale. Hello everyone, my name is Dale. <laughs> I come from China. Very happy to be here. สวัสดีครับผมชื่ออาคินะ <laughs> 大家好，我叫小铁，很开心来到这里。
ขอบคุณนะ You can say Chinese.
Hello，大家好，我是 Kona，我来自上海，中国，然后很高兴来参加这部剧的拍摄，很高兴认识大家。我在剧里面饰演的是秦海，中文名叫秦海，然后泰文叫赵思
เจ้าสมุทร
赵思
希望大家可以喜欢。
อืมแล้วก็จะเล่นเป็นอาคินกับเจ้าสมุทรค่ะ แปลได้เท่านี้ จริง
เห็นว่าเดี๋ยวแผนในอนาคตเราจะมีการจัด fan meet ให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวจบซีรีส์ก็จะได้แบบจัด fan meet แล้วก็ไปเจอกับแฟนๆ ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศต่างๆ ด้วยค่ะ
ประมาณ
อะไรนะคะอันนี้ยังไม่ได้มี plan ว่าแบบเริ่มที่ประเทศอะไร เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่าสรุปมาจะเป็นประเทศอะไรก่อน แต่หนูว่าน่าจะเริ่มที่ประเทศไทยนะ
จะเริ่มประมาณช่วงเดือนไหนคะ
อะไรนะคะ มีอะไรฝากแฟนๆไหมมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม มาเร็วพ่อ
วันนี้เราจริงๆเราเตรียมโชว์มาด้วยครับวันนี้ก็จะเป็นเพลงจีนครับซึ่งเป็นเพลงจริงๆเป็นเพลงที่ประกอบซีรีส์ให้เป็นเพลงประกอบละครวิทยุที่มีที่จีนครับผมซึ่งเราสองคนก็จะเอามาลองในวันนี้ครับผม
ก็คือเซอร์ไพรส์ไปเลยอันนี้เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่า
หมายถึงว่านี่บอกเลย
ไม่คือคุณแม่ลงไปแล้วไง คุณแม่วิวีลงไปแล้วก็เลยบอกได้
คุณแม่วิวีลงไปแล้ว
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราจะหลังจากนี้ค่ะ เราจะได้ชมกันทางช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เดี๋ยวเขาจะน่าจะประกาศช่องทางในวันนี้ก็อยากให้รอลุ้นด้วยกันวันนี้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็29 เดือนนี้ ได้ดูแน่นอนค่ะ
ครับผม
แบบเต็มๆวันนี้ดูตอนแรกหนูคิดแล้วแหละเป็นตัวเองละ
<laughs>
ตอนแรกหนูคิดแล้วแหละว่าแบบเราจะให้ดูประมาณแบบ 50% แต่หนูว่ามันไม่ได้จุใจขนาดนั้นวันนี้ก็เลยแบบแอบแถมไป
100%เลย
แถมเองเขารู้หรือยังก็ไม่รู้ไปประมาณ 70% ของเรื่องเลยค่ะประมาณ 70% ของเรื่องเลย
ให้ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
โอเค ฝากซีรีส์เรื่อง รักใต้บรรทัดด้วยนะครับเพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้ มีความแปลกใหม่ทางด้านบทที่มาจากจีนมีวิธีการเล่าที่แปลกใหม่หนูมั่นใจว่ามันแปลกใหม่ พอสมควรเพราะว่าผมก็เห็นบทมาใน ระดับหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอเคบทเรื่องนี้แปลกมีวิธีการเล่าที่แปลกพวกเราทั้งผู้กำกับและทีมงานและนักแสดงก็ต้องเรียนรู้ที่จะ เขาเรียกว่าทำความเข้าใจบทกันหนักมากๆก็เลย อยากให้ทุกคนติดตามในเรื่องของการเล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้ ส่วนการแสดง ครับ
อ๋อ
ช่วยกันพูดครับ
อ๋อ
ครับผม การแสดงจริงๆจริงๆการแสดงของ part ไทยกับ part จีนก็แตกต่างกันออกไปครับผมเพราะว่าจริงๆ part จีนอ่ะอาจจะเราอาจจะไม่คุ้นเคยกันใช่แบบอย่างวันแรกคิวแรกที่เราไปถ่ายที่เมืองจีนนะครับก็ ใช้เวลาค่อนข้างนานในแบบซีนแรกๆครับผมว่าสองซีนแรกอะใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับเพราะว่าแต่หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกันปรับตัวค่อยๆปรับตัวด้วยกันนะครับผมก็ ค่อนข้าง smooth ในวันต่อมาขึ้นเรื่อยๆครับผม
เพราะฉะนั้นความทุ่มเทของนักแสดงขนาดนี้ก็ต้องดูใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ บางคนก็กลัวมากๆเนี่ยก็
ใครกลัวคะคุณพี่
คนข้างๆฮะ
ผมก็เรียกว่าได้ทำสิ่งใหม่หลายสิ่งมากๆในเรื่องนี้ก็อยากฝากทุกคนฝากแฟนๆด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มีในเรื่องราวเนี่ยมีหลาย part หลายฉากหลายอารมณ์ แล้วก็หลายสถานที่เหมือนกันอยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ก็น่าจะให้อะไรกับหลายคนมากๆเหมือนกันนะครับ
ก็ถ้าอันไหนที่ไม่เคยเห็นเอเลี่ยนทำเอเลี่ยนจะทำให้ดูในเรื่องนี้แน่ๆค่ะ
ใช่และเบื้องหลังเอเลี่ยนก็กลัวมากๆเหมือนกันแน่ๆอยากให้ฝากดูเรื่องหลังด้วยนะครับ
เป็นยังไง
มีใครพูดอะไรไหมครับ
เป็นไง
อ่ะเดี๋ยวฉันนี่ฝากเป็นภาษาไทยแล้ว ฝากเป็นภาษาจีนหน่อยคุณพี่อ่ะล่ามคะคุณล่าม ฝากซีรีส์เป็นภาษาจีนให้หน่อย โอเค
我听不见。
น้ำแข็งบอกหน่อย
用中文吗？哦，啊，我们这部剧呢是讲一个非常有爱和谐的一个大家庭。然后，这次来到泰国拍摄啊，是我的第一次体验。我觉得从我拍摄过的就剧的来说，内容来说是非常的吸引的。它首先它结合了现代和一些很奇幻的古装啊，还有一些其他的神奇的内容在里面，所以大家可以尽情的期待一下。
โอเค ไม่เท่านั้นค่ะ หนูมีภาษาเกาหลี
ภาษาเกาหลี
Sorry，
มาแล้ว
这是我第一次演泰文，说泰文，希望大家多多支持，谢谢。
โอเค
谢谢
มาเกาหลีหน่อย
아, 네, 뭐, 여러분들 뭐, 꼭 이 영화, 이 시리즈 봐주셨으면 좋겠습니다. 저희가 다들 되게 열심히 준비해 주셨고요. 그리고 네, 많이 많이 고생했고요. 그래서 많이 많이 예쁘게 봐주시고 많이 많이 응원해 주시면 감사하겠습니다.
โอเค เท่านั้นยังไม่พอ หนูมีภาษาเหนือ
ครับ
โอกาสมาแล้วครับ
ครับผม
ภาษาเหนือไหม
เหนือได้ครับ
ได้ครับไปครับ
ครับ ขอ
อยากพูดด้วย
อย่าพูดด้วยกัน อย่าแย่งกันค่ะ
<laughs> ได้ครับพี่เตอร์ งั้นก็ต้องแบ่งพี่ยิมพูดด้วย
เดี๋ยวก็สามคนเลยมา
มา
ครับก็ฝากเรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะ on air วันที่ 29 ทุกวันจันทร์นะครับ ก็เริ่มเดือนนี้แล้วนะครับ
กลับไปไงต่อ
ไปสิต่อ
ครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ฝากซีรีส์เรื่องรัก ฮักใต้บรรทัดด้วยนะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่เขากูคนแบบตั้งใจกันขนาดครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เจมส์ปิดท้าย
ครับ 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 เดี๋ยวขอตั้งตัวกันครับ
ไม่เป็นไรใจเย็นๆนะครับคุณพี่
ครับผมครับผมก็ ปิดท้ายก็ ขอฝากคนติดตามซีรีส์เรื่อง รักใต้บรรทัดด้วยนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ หลายสัญชาติต่างๆ ภาษารัก เอาละภาษารัก
ภาษารักอันนี้ต้องรอดูในรักใต้บรรทัด
หัวไวนะเราอ่ะ หัวไวเกินอ่ะ
<laughs> บอกเลยว่าวันนี้ หวาดเสียวอยู่นะ หวาดเสียวอยู่นะวันนี้
ของเขามีหวาดเสียวยังก็ต้องฝากติดตามดูวันนี้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่า
มาเชียร์
วิว้าวแน่นอนฮะ
มีอะไรนะ
ไม่เราอยู่ที่สูงไงเราอยู่ที่สูงไงก็เลยแบบ
มีอะไรนะ มีว่า
หวาดเสียว
ถ้าเราอยากสัมภาษณ์กันไปขนาดนี้เราจะอาจจะไม่ต้องดูหนังแล้วก็ได้นะคะคุณพี่ เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องรักใต้บรรทัดด้วยนะคะพวกเราทำเต็มที่อย่างแน่นอนแล้วก็สนุกแน่นอน
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ สวัสดีครับ